ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอ่าด้วยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact นะครับ อยู่กับผมรัฐพลนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเปิดกาชาของหาไรเดนซีสองกัน ซึ่งผมค่อนข้างชอบไรเดนมากๆ แล้วตอนนี้ผมหาได้ ซี หนึ่ง แล้ว แล้วเราจะมาเปิดต่อกันในกาชาพาเจ๊งครับ เรามีโรสะสมอยู่ที่แป๊บนะครับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบ มีอยู่สี่สิบเอ็ดโลนะครับผม ซึ่งผมมีโลตรงนี้ที่ผมเติมมาเพิ่มอยู่ที่ สี่สิบสาม โลนะครับผม ที่ผมหามาเติมเพิ่มได้ เราจะไปกันเลยนะครับผม นี่เป็นสูตรของผมนะครับ สูตรส่วนตัวก็คือมายืนบนเจ็ดแชมเบอร์จุดที่สูงที่สุด
This scenery is wonderful.
และ ดวงดีที่สุดสำหรับผม
Surely enough to convince anyone to become a wanderer.
แล้วก็ต้องเอามูนามายืน อ่า การหลุดเลนโดยการเอาหลุดเลนมายืน
It is as the stars foretold.
โอเคมา สาม สอง หนึ่ง สูตรนะ ดูนะ จำแล้วนำไปใช้ ไป ไม่ออก โอเค โอเค ต่อมา มาไหม ไม่ออก โถมา สาระออกเยอะมาก สามสิบ ไม่ออก โอ้มันเอาสุดว่ะ โอ้โห อันนี้ออกละ ไม่คว้าแสงดาวด้วย ขออย่าหลุดเลทพอ มาเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ อุ้ยตกใจ โอ้ย yes ทุกคน ผมได้เรเดนซีสองแล้ว เย้ <laughs> ยซอสไรเดน ซอสรักซอสหลงผม <laughs> โอ้ ถ้าเบิร์นนี่ดีเลยเนี่ย <laughs> แต่คงไม่เบิร์นหรอก โอ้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  โอ้หมดตัวเลยมันเล่นผมหมดตัวเลย ก็อ่า
Fate is called as such for it cannot be changed, nor can it be reversed.
มานะครับ
It can
มา Ignore Defense หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว เย้ ทีนี้เราก็จะเล่นทั้ง Hyper Bloom ก็ได้ Hyper Carry ก็ได้ เอ้ย Hyper Carry ไม่ได้เพราะเรายังมีสาระสี่หก เออ ว่ามันออกจะเชฟรูโอเค
but be accepted.
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับกาชาพาเจ๊งของเรา ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับ
Hmm.
เพื่อนๆคนไหนที่หลงเข้ามาดูนะครับก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
Hmm.
จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ Take care นะครับผม